สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลีฟรถมือ2นะครับ วันนี้ก็จะมี Toyota Yaris นะครับเพิ่งเข้ามาไม่นานคันนี้นะครับ เป็นตัว 1.2 Sport คันนี้จดทะเบียนปี 2022 นะครับ ตัวรถก็ผลิตปี 22 นะครับ โฉมเนี่ยจะมาตั้งแต่ปี 2020 แล้วนะครับ แล้วก็วางจำหน่ายมาจนถึงปี 23 ก่อนที่จะเปลี่ยนหน้าใหม่ เป็นโฉมปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวให้ดูสีสันรอบตัวรถกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นสีเทาดำนะครับ อ่ะแสงด้านนี้อาจจะมืดนิดนึงนะครับ มันจะดูเข้มหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมเดินให้ดูรอบคันเลยนะครับ สีมันจะเป็นเทาดำนะครับ ไม่ใช่สีดำนะ ประมาณนี้เลยนะครับล้อแม็ก two-tone ปัดเงานะครับคันนี้ 1.2 Sport เนี่ยเป็นตัวรองท็อปนะครับ จะเห็นว่าไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ตัวนี้เฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะที่เขาให้ไฟตัดหมอกมาสำหรับยาริสโฉมนี้นะครับ แต่ไฟหน้าเนี่ยได้มาเป็น LED เรียบร้อยแล้วนะครับ Daytime Running Light มีมาให้ กระจังหน้าสีดำแบบ piano black นะครับ ให้มาเรียบร้อย แล้วก็มีโครเมียมเป็นเส้นนะฮะตัดมีเส้นเงาเงาโครเมียมตรงนี้ตัดมาให้นะครับ ตัวนี้เป็นหน้าที่สวยลงตัวเลยนะครับ หลายๆคนเนี่ยไม่ชอบตัวโฉมปัจจุบันนะหน้าตามันจะล้ำไปนิดนึงนะครับอ่ะผมให้ดูสีสัน รอบตัวรถกันก่อนนะครับ เพราะว่าตรงนี้ด้านนี้จะมีแสงส่องเข้านะครับ แสงแดดมันส่องเข้า สีอาจจะดูชัดหน่อยนะครับ แต่พอเดินไปฝั่งนู้นเนี่ยมันจะดูทึบๆนิดนึงนะครับ อาจจะดูมืดหน่อยฝั่งนี้ เดี๋ยวจะมองดูเหมือนกับว่าฝั่งนี้สีมันเข้มกว่า จริงๆไม่ใช่นะครับ สีเนี่ยโทนเดียวทั้งคันเลยนะครับ เป็นสีเทาดำสีแท้สีเดิมโรงงานเลย ไม่ใช่สีทำมานะ สีไม่เพี้ยนนะครับ ดูเหลี่ยมสันคมด้านข้างตัวรถนะ อ่ะมันอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่ามีแสงมันส่องเข้ามาด้วย เนี่ยเหลี่ยมสันคมด้านข้างตัวรถ เส้นคมๆเลยนะครับ ตัวถัง body เนี่ยของแท้ของเดิมแน่นอน รับประกันว่าคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำนะครับ รถไม่เคยจมน้ำแน่นอนที่เพชรยนต์ทุกคันนะครับ คัดรถเข้ามา ไม่มีรถที่เกิดอุบัติเหตุหนักอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ด้านข้างเนี่ยจะเป็นเบอร์ 60 นะ ด้านหน้าเบอร์ 40กำลังดีนะครับ ไม่มืดเกินไปนะครับ ขับกลางวันกลางคืนสบาย กลางวันก็กันแดดดีกลางคืนก็ไม่มืดมาก นะ ตัวโคมตรงนี้เรียกว่ากระจกมองข้างนะครับ ตัวโคมของกระจกมองข้าง ด้านหลังด้านล่างนะครับ ด้านข้างด้านล่างนี่ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ไฟเลี้ยวสภาพดี นะครับ ไม่มีแตกร้าว สำหรับ Yaris 1.2 Sport คันนี้ปี 22 นะครับ คันนี้ปี 22 ล้อแม็ก two-tone ปัดเงานะ คันนี้เกือบจะท็อปแล้ว เป็นตัวรองท็อปนะครับกำลังดีตัวนี้นะครับ ราคาไม่แรงมาก ป้ายแดงเนี่ย 609,000 นะครับ ป้ายแดงนะ 609,000 ถ้าไม่มีส่วนลดนะครับ ราคา 609,000 บาท อันนี้มือ2นะครับ ขายอยู่ที่ 439,000 บาท รถแค่ 3 ปีนะครับ รถแค่ 3 ปีเท่านั้น เลขไมล์แค่ 32,000นะ ลองคำนวณดูแล้วกันว่าราคาต่างจากป้ายแดงไปเท่าไหร่นะครับ save เงินไปได้เยอะแน่นอนนะครับ เป็นแสน save เงินไปได้เป็นแสนนะครับ ดูเหลี่ยมสันคมด้านข้างตัวรถนะครับสีสันพอดูกันเป็นทุเลาไปละนะครับ ด้านนี้นะครับ เหลี่ยมสันคมเนี่ยเห็นได้ชัดเจนสีโทนเดียวทั้งคันไม่เพี้ยนแน่นอนเดี๋ยวให้ดูมุมกว้างๆนะครับ รอยบุบรอยลักยิ้มเนี่ยไม่มี นะ รอยสะเก็ดหินด้านล่างนะครับให้ดูใกล้ๆนะ พวกสะเก็ดหินอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ ด้านนี้ไปดูข้างโน้นกันบ้าง นะครับ ข้างขวาของตัวรถด้านนี้นะ ก็เห็นชัดเจนเหมือนกันนะเหลี่ยมสันคม นะอาจจะมีแสงสะท้อนบ้างดูยากนิดนึง แต่ว่าชัดเจนนะครับบอดี้เดิมๆบางๆนะเดี๋ยวเคาะให้ดู นะ บางๆนะครับไม่มีสีโป๊ รอยสะเก็ดหินรอยบุบรอยลักยิ้มนะข้างนี้ไม่มีเช่นกัน นะสภาพภายนอกสวยเลย นะครับสีนี้สวย นะครับ กันชนด้านหน้า แน่นๆนะครับ นี่ รอยสะเก็ดหินรอยอะไรก็ไม่มีเหมือนกันนะแต่มีรอยแมลงนิดนึง นะตรงนี้ยังไม่ได้ขัดเท่าไหร่ นะรอยแมลงรอยอะไรพวกนี้ นะแต่ว่าช่องลมตรงนี้ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ สภาพสวย ไฟหน้าใสๆไม่มีแตกไม่มีร้าวนะไฟหน้ายังไม่ขุ่นไม่เหลือง นะเหมือนกันเลยทั้งสองข้างนะครับของแท้ของเดิมนะครับโคมไฟแท้เดิมโรงงานเลยไม่แตกไม่ร้าวไม่เหลืองไม่หมอง นะครับ ฝากระโปรงนะครับเดี๋ยวมาเปิดดูกันนะครับว่าเป็นของแท้ของเดิมหรือเปล่ามันต้องเปิดดูด้านในนะถึงจะรู้ นะครับเดี๋ยวพาไปชมภายในห้องโดยสารกันก่อนดีกว่านะครับ มาชมภายในตัวรถนะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพเบาะนะเป็นเบาะหนังสีดำ ดูสภาพเบาะสภาพคอนโซลหน้าแล้วก็พวงมาลัยนะครับนะ ดูพวงมาลัยก่อนเลยดีกว่านะครับสภาพหนังที่หุ้มนะ โฟกัสหน่อยนะครับ หนังยังสภาพดีไม่มีถลอกลอกล่อนนะครับ สภาพตรงนี้นะรอยขีดข่วนไม่มี นี่ครับไมล์แท้ไมล์เดิมไม่กลับไม่กอแน่นอนนะ 32,000 กิโลนะครับเลขไมล์นี้ ขออนุญาตปิดสวิตช์ก่อน มาดูสภาพคอนโซลดีกว่านะครับ คอนโซลสวยนะครับไม่มีริ้วรอยนะไล่ให้ดูไปเลยนะครับ นี่นะแอร์แบ็ก7ใบนะคันนี้ มีอยู่ตรงนี้1ใบนะครับแล้วก็ที่เสา A คู่หน้านะซ้ายขวา2ใบ ที่พวงมาลัยอีก1เป็น4ใบนะครับแล้วก็ตรงหัวเข่าคนขับ5แล้วก็ที่เบาะข้างซ้ายขวาอีกทั้งหมดเป็น7ใบนะครับระบบความปลอดภัย ใน Toyota Yaris เนี่ย ก็จัดมาเต็มเหมือนกันนะครับ ตรงนี้คอนโซลนะฮะสภาพ ริ้วรอยไม่มี ตรงกลางให้มาเป็น Air Auto นะตัวรองท็อปเนี่ย ได้ Air Auto เหมือนกับตัวท็อปเลย นะครับหน้าจอเชื่อมต่อกับกล้องมองหลังแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่คอนโซลตรงนี้นะริ้วรอยไม่มีนะครับสภาพสวยหัวเกียร์สภาพสวยหนังไม่มีลอกไม่มีถลอกนะครับ ตรงด้านกลางตรงกลางเนี่ยนะครับกรอบเกียร์เนี่ยนะ สภาพสวยนะครับ ริ้วรอยไม่มีนะครับตรงนี้ เจ้าของเก่าก็ดูแลรักษามาดีมาก นะ ตัวลิ้นชักนะครับ ไม่มีริ้วรอยเหมือนกัน สภาพสวยนะตรงนี้ มาดูเบาะ นะครับเบาะไม่มีขาดแน่นอนนะครับ หนังสีดำนะครับสภาพสวยๆ ฟองน้ำแน่นๆนะครับ ไม่มีย่นเลยนะ สภาพสวยนะครับ นี่ฝั่งคนนั่งด้านซ้ายนะครับ เบาะแถวหน้ามาดูตรงของคนขับ ของคนขับเนี่ยใช้งานเยอะหน่อยนะครับ เบาะนี่ นะครับแต่สภาพยังดีอยู่นะ ตรงนี้ยังแน่นๆอยู่นะครับ สภาพโดยรวมยังสวยๆนะครับ หนังไม่มีขาดเลย นะครับ สภาพเบาะแบบนี้เลยเดี๋ยวไปดูเบาะหลังบ้าง นี่เบาะหลังสภาพสวยเช่นกันนะครับ เบาะหนังสีดำ นะหนังเรียบๆรอยย่นรอยอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับจากการใช้งานมีบ้างนะครับ แต่ไม่น่าเกลียดนะสภาพสวยนะครับสวยกว่านี้ก็ต้องป้ายแดงแล้วนะครับ ถ้าจะหาสวยกว่านี้ เดี๋ยวมาให้ดูจากฝั่งนู้นเข้ามาบ้างนะครับมันจะได้ไม่ย้อนแสง นี่นะครับ สภาพเบาะหลัง นะครับบอกแล้วว่าหนังไม่มีขาดฟองน้ำแน่นๆนะครับ นอกจากหนังไม่ขาดแล้วหนังนี่ไม่มีรอยเหี่ยวย่นด้วยนะครับ เบาะที่ใช้งานเยอะๆมันจะช้ำนะมันจะมีรอยยับรอยย่นนะครับแต่อันนี้ สภาพหนังตึงๆเลย นะครับ เบาะสวยนะ เดี๋ยวไล่ดูแผงประตูนะครับเริ่มจากด้านหลังฝั่งซ้ายเลยนะครับแผงประตูสวยไม่มีริ้วรอยนะครับผมเดินสำรวจทั้ง4บานแล้วแหละแต่ผมถ่ายให้ดู นะฮะตรงนี้ก็ไม่มีริ้วรอยเหมือนกันนะสภาพสวย มีฝุ่นนิดหน่อยเช็ดทำความสะอาดสวยเลยนะครับแต่ริ้วรอยรอยถลอกอะไรตรงนี้ไม่มีนะครับให้ดูยันข้างล่างเลย นะฮะ บานนี้สวยนะครับ มาดูบานหน้าด้านซ้าย นะครับ ริ้วรอยรอยถลอกไม่มีนะครับ ผมถ่ายให้ดูช้าๆได้เลยนะ สภาพสวยนะครับ อันนี้เป็นแผงประตูฝั่งซ้าย แผงประตูฝั่งซ้ายนะครับ ตรงนี้เป็นบุนุ่มนะครับซอฟทัช หนังตึงๆเลยไม่มีขาด ตรงนี้เป็นสีดำเปียโนแบ็กนะครับริ้วรอยไม่มีนะครับเงาแวบเลย นะแผงประตูสวยทั้งบานนะครับด้านหน้าฝั่งซ้าย ประตูแท้ประตูเดิมแน่นอนนะครับนี่เม็ดอาร์ค ของเดิมจากโรงงานนะครับ ตรงนี้เป็นแผงประตูฝั่งคนขับนะครับ สภาพไม่มีริ้วรอย สวิตช์ควบคุมกระจก สวยครับ ให้ดูจนถึงข้างล่างเลย เนี่ยเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ ดูให้ครบทุกบานเลยนะครับ บานหลังด้วยนะฮะ สภาพสวยไม่มีริ้วรอย นะใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วนะครับ นี่รถปี22นะ รถใช้งานมา3ปี อันนี้รอย น่าจะเช็ดออกนะครับตรงนี้เช็ดได้ ไม่มีปัญหา แต่น้ำยาเช็ดออก แต่รอยขีดข่วนนะรอยถลอกตรงนี้ไม่มีเลยนะครับ แม้แต่ตรงมือจับนะที่ใช้งานบ่อยๆตรงนี้นะ สภาพยังสวยอยู่ นะครับ กล้าให้ดูชัดๆเลยนะครับเพราะว่ารถมันสภาพใหม่มาก นะครับ ภายนอกเรายังไม่ได้ดูล้อใช่ไหมครับล้อหลัง ด้านขวา นะครับ รอยถลอกรอยเบียดฟุตบาทนะครับมีไหมเอ่ย ไม่มีนะรอยแผลด้านขวาส่วนมากรอยแผลจะมีฝั่งซ้ายนะครับจะเบียดกับฟุตบาทฝั่งขวาเนี่ยไม่ค่อยมีแผลหรอก นะครับยางในปี 2022 ยาง Bridgestone นะครับขนาดยาง 185/60 นะแม็กขอบ 15ไปดูด้านหน้าฝั่งขวาบ้างนะครับ สำหรับล้อนะเป็น two-tone ปัดเงาแม็กขอบ 15 สภาพสวยครับล้อหน้าฝั่งขวาไม่มีริ้วรอยถลอกนะครับ ไปดูด้านซ้ายของตัวรถบ้างนะครับ ล้อหน้านะครับฝั่งซ้าย ไม่มีรอยแผลเท่าไหร่นะมีเล็กๆน้อยๆนะครับตรงนี้ยังไม่ได้เก็บงาน เดี๋ยวมีการขัด แม็กนิดนึงนะครับ สวยแน่นอนแต่น้อยนะฮะมันไม่มีรอยเบียดรอยถลอกอะนะครับรอยที่แบบไปเบียดฟุตบาทนะ ก็มีตรงนี้นิดหน่อยเดี๋ยว ขัดให้ใหม่ สวยแน่นอนนะครับ ไปดูด้านซ้าย ด้านล้อหลังบ้างนะครับ ล้อหลังนี้ไม่มีแผลเลยนะครับ ล้อหลังสภาพสวย ยาริสเนี่ยทุกตัวรุ่นย่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวล่างสุดหรือตัวท็อปก็จะให้เป็นดรัมเบรกนะครับแต่มีระบบเบรก ABS มาให้แล้วนะครับระบบกระจายแรงเบรกระบบช่วยเสริมแรงเบรกมีมาให้แล้วเรื่องความปลอดภัยเนี่ย Toyota ใส่มาในยาริสค่อนข้างเยอะเลยนะครับ คันนี้นะครับย้ำราคาอีกครั้งหนึ่ง 439,000 บาทปี 2022 นะครับ แล้วก็เป็นรถที่ โฉมก่อนปัจจุบันแล้วนะครับคันนี้ เดี๋ยว ให้ดู ตรงกล้องถอยหลังนิดนึงนะครับดูความชัดแล้วเดี๋ยวมาเปิดฝากระโปรงดูเครื่องยนต์กันนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับ อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 23 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เป็นเครื่อง 1,200 4 สูบ Dual VVTi รหัสเครื่อง 3NR นะครับกำลังสูงสุดอยู่ที่ 92 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาทีนะครับ แต่ข้อมูลตรงนี้ไม่ได้สำคัญต่อการใช้งานหรอกนะครับ ไอ้ 92 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาทีเนี่ย เพราะเราใช้งานจริงเนี่ย เราไม่ได้ใช้ถึง 6,000 รอบอยู่แล้วนะครับ ใช้งานจริงๆ เราจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 3,000 รอบเท่านั้นเองนะครับ แต่กำลังเครื่องกับน้ำหนักรถ 1 ตันนะครับ 1 ตัน 100 กิโลกรัมนะครับ 1.1 ตันเนี่ยมันเพียงพออยู่แล้วนะครับ สำหรับยาริส5ประตู นะครับ ตัวโฉมนี้นะ อ่ะ ให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวไปฟังเสียงเครื่องยนต์ไปด้วยนะครับ เสียงเนี่ยไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับ ดังพัดลมเฉยๆตัวเสียงเครื่องนะไม่ดังดังพัดลมแต่ผมปิดแอร์เนี่ยเงียบเลยนะครับ เดี๋ยวลองปิดแอร์ดู พอปิดแอร์แล้วเนี่ยพัดลมหยุดทำงานเนี่ยเหลือแต่เสียงเครื่องยนต์นะครับ ค่อนข้างเงียบเลยนะครับ มาดูฝากระโปรงกันดีกว่าที่เราพูดกันไว้ว่าฝาแท้ฝาเดิมดูยังไงนะครับ ฝาแท้ฝาเดิมนะ นี่เลยนะสติกเกอร์ใสๆตรงนี้นะครับ จะเป็นของเดิมโรงงานนะครับ ต้องมีอยู่ นะ แล้วก็ฝั่งนี้ต้องมีเหมือนกันนะครับ นี่สติกเกอร์ ของแท้ของเดิมโรงงานนะครับ แผ่นเพจตรงนี้นะครับ นี่มีครบ ที่สำคัญเลยนะครับ ของแท้กับของไม่แท้นะ ปั๊มตาโตโยต้าแบบนี้นะครับ นี่ของแท้เดิมแน่นอนนะครับ เพราะว่าน็อตเนี่ยไม่เคยโดนขันเลยนะครับ ฝากระโปรงไม่เคยถอด นะดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับ ผมกล้ายืนยันนะรับประกันว่าฝากระโปรงของแท้ของเดิม แปลว่าไม่เคยชนด้านหน้ามาแน่นอนนะครับ ถ้าฝากระโปรงไม่เคยเปลี่ยน นะ หรือจะดูละเอียดหน่อยนะซีลกาวตรงนี้นะครับ ซีลกาวตรงนี้นะครับ ต้องเอาเล็บจิกดูนะ ไม่แข็งเกินไปไม่นิ่มเกินไปนะครับ ถ้าเป็นของแท้ของเดิมนะ ถ้าแข็งเกินไปเนี่ยแสดงว่าพ่นสีทับมาแล้วนะครับ ถ้านิ่มเกินไปแสดงว่าทำใหม่ นะ อ่ะแท้เดิมแน่นอนนะครับ แผงกันความร้อนนะครับ สภาพยังสวยอยู่นะครับ สภาพดี มาดูตรงคานหน้านะครับ จะดูว่าเดิมหรือไม่เดิมนะครับ ดูตรงนี้เลยนะครับน็อตไม่เคยถอด โฟกัสให้ดูชัดๆนะ หัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยขันนะครับ แบบนี้แปลว่าคานไม่เคยเปลี่ยนนะครับ คานหน้าสภาพเดิมแน่นอนนะครับนี่ รูอะไรมันจะเนียนหมดเลยนะครับ พวกรูกลมพวกนี้นะมันจะสภาพเนียนๆแก้มข้างนะครับ ด้านในจะต้องเป็นสีด้านนะแล้วหัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยขันนะครับ อันนี้บ่งบอกได้เลยนะว่าแก้มตรงนี้เป็นแก้มเดิมนะฮะเบ้าโช้คนะครับเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนเลยนะครับ เป็นเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานนะแบบนี้ นะครับ โครงสร้างเนี่ยผมกล้ารับประกันอยู่แล้ว ว่าเป็นโครงสร้างเดิมไม่เคยชนหนักแน่นอนนะครับคานข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับน็อตไม่เคยถอด คานแท้คานเดิมแน่นอน แก้มเหมือนกันน็อตไม่เคยถอดนะครับ สภาพเดิมนะ นะฮะ โครงสร้างด้านหน้าไม่ต้องห่วงครับดูสภาพ ส่วนประกอบรอบๆเครื่องยนต์นะครับพวกไดชาร์จไดสตาร์ทนะสภาพใหม่หมดเลยนะครับยางแท่นเครื่องนะครับสภาพใหม่ใช้ได้อีกนานเลยนะครับตรงนี้ไม่ต้องห่วง นะฮะ ปั๊มน้ำมันเบรกนะครับหม้อลมเบรกนะอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆของเครื่องยนต์นะครับสภาพใหม่ท่อยางนะครับท่ออากาศท่อน้ำนะฮะ ใหม่หมดนะครับใช้งานได้อีกยาวนะครับกว่าจะถึงรอบ service นะครับแสนโลนะครับถึงจะมี service ใหญ่ ตอนนี้ใช้แค่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ แค่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะแค่นั้นเอง นะครับ อ่ะสำหรับใครนะครับสนใจ Toyota Yaris เป็นรถเก๋งน่าใช้งานนะครับ เป็นรถ ขนาดเล็กนะแต่ว่า Toyota เขาก็ทำพื้นที่ห้องโดยสารมาใหญ่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมลองพับเบาะหลังให้ดูนะ ตัวแฮชแบ็ก5ประตูเนี่ยมันจะอเนกประสงค์ตรงนี้ นะครับพื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้แผ่นบังสายตานะถ้าเราไม่ได้ใช้เนี่ยถอดออกได้นะครับ ถอดออกได้เลยเดี๋ยวผมถอดวางไว้นี่ก่อนนะครับ วางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพับเบาะให้ดูนะครับ วิธีพับเบาะนะไม่ยากนะครับกดตรงนี้ นะครับแบ่งพับได้นะครับด้านซ้ายด้านขวาแบบ 40-60 ย้อนแสงไหมอ่ะนี่นะครับ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ ที่นั่งแถวหลังนะครับในการโดยสาร นะเราสามารถพับเบาะ ตรงนี้ย้อนแสงเนาะ คันนี้นะครับสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ ปี 2022 ราคา 439,000 บาทนะครับรถใช้งานมา 32,000 กิโล สภาพภายนอกนะครับเดิมโรงงานทั้งคันนะครับภายนอกภายในเดิมหมดเลยรับประกันโครงสร้างตัวรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำสนใจคันนี้นะครับเบอร์โทร 062 305 8486 เบอร์โทรขึ้นไว้ให้ที่มุมจอแล้วนะครับ สามารถทักแชทหรือ add ไลน์มาได้เลยนะครับ โทรถ้าสายด่วนโทรมาได้เลยนะครับ คันนี้รถสภาพสมบูรณ์แน่นอนนะครับเป็นตัว 1.2 Sport นะตัวรองท็อปนะครับคันนี้ตัวรองท็อป กุญแจยังไม่เป็น keyless นะครับเป็นกุญแจแบบขัน ไฟหน้ามีมาให้เหมือนตัวท็อปแต่ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ Toyota Yaris 1.2 Sport คันนี้ปี 2022 สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ